ทำไมทหารเวียดกงถึงชอบ AK รุ่นนี้ และ AK รุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยจะเห็นได้เลยนะครับว่ากลุ่มเวียดกงเนี่ยได้ทำการดัดแปลงปืนของฝรั่งเศสนะครับรุ่นแมท49 มาผสมผสานกับกลไกปืนของ AK47 นั่นเองนะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าในส่วนของพานท้ายเนี่ยนำมาจากปืน AK แต่ในบริเวณของตรงกลางนะครับหรือกลไกการทำงานของปืนเนี่ยจะนำมาจากปืนของฝรั่งเศส ชื่อว่าแมท49 นั่นเอง โดยปืนกลแบบดั้งเดิมของแมท49 ฝรั่งเศสนั้น ทางกลุ่มเวียดกงได้จัดหามาได้เป็นจำนวนมากในยุคสงครามเวียดนามนั่นเองนะครับ และพอสงครามเนี่ยขยายไปในป่ามากยิ่งขึ้นกลายเป็นสงครามกองโจรทำให้กลุ่มเวียดกงเนี่ยต้องดัดแปลงปืนต่างๆมาใช้นะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการนำเอา AK มาผสมกับปืนของฝรั่งเศส กลายเป็นปืนกลแบบจู่โจมรุ่นใหม่นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นการขยายขีดความสามารถของปืนกลของฝรั่งเศส ให้มีลักษณะเหมือนกับปืนไรเฟิลจู่โจมนั่นเองนะครับ